มือ
ตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
ครับอ่ะ พอค่ะ ไม่คุยแล้ววันนี้นะวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ การ เรียงประโยค การเรียงประโยคก็คือการที่เรานำคำนะมาเรียงให้เป็นประโยคที่มันถูกต้อง นะคำว่าประโยค คำว่าประโยคก็คือคำที่มีส่วนประกอบก็คือประธาน ให้เรียนพูดตามคุณครูประธาน
ประธาน
กริยา
กริยา
กรรม
กรรม
คำว่าประธานกริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมประธานก็คือเป็นสรรพนามใช้แทนคนสัตว์แล้วก็ สิ่งของ เช่นพ่อ แม่ ปู่ย่าตายายถ้าเป็นสัตว์ก็เช่นแมวสุนัข หมู หมีอะไรเงี้ยนะเป็นสัตว์เป็นชื่อสัตว์ก็ได้เป็นชื่อเราก็ได้เป็นชื่อเพื่อนก็ได้นะกริยา กริยาคือเป็นคำที่ เอามาเชื่อมนะเป็นคำเชื่อมเช่นพ่อไป พ่อไป คำว่าไปเนี่ยคำว่าไปนี่เป็นกริยาละพ่อนี้เป็นประธานนะไปนี่เป็นกริยาคำว่ากรรม กรรมไปไหนล่ะพ่อไปทะเล ไปเที่ยวทะเลไปทะเลอย่างนี้นะทะเลเป็นกรรมจะได้บอกให้รู้ให้เรารู้ว่าเอ๊ะพ่อไปไหน นะพ่อไป ทะเลแบบนี้
ไปถูก
นะพ่อไปทะเลอ่ะ กัปตันกด ขอตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนหนึ่งคนลูกหนึ่งคนหนึ่งคน อ่ะครบแล้ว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 
มีแค่สองคน
นี่ไงนี่ไง อ่ะครบแล้วอ่ะตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนอ่ะครูจะมีตัวอย่างคำมาให้นะเดี๋ยวให้เพื่อนถือไว้ก่อน ถือไว้ อ่ะช่วยเพื่อนดูพร้อมกัน เอ้คุณเด็กหญิงวิมลพัฒน์ชูขึ้น ได้คำว่าอะไรคะคำว่าภูผาเด็กช
ภูผา
อันดา กล้วยอ่ะ
กิน
คำว่ากินนะไหนดูสิ
ภูผากิน
ภูผา
กิน
ไหนคำว่ากินภูผา
นี่ค่ะ
กล้วย
ภูผากิน
กิน เรียงถูกหรือยัง
ไม่
ไหนใครมาก่อนใครมาก่อนอันดับหนึ่งใครก่อน อ่ะภูผา
ภูผา
กิน
กล้วย
ถูกหรือยัง
ถูก
อ่านว่า
ภูผากินกล้วย
อันนี้คือเขาเรียกว่าการเรียงประโยคเรียงคำให้เป็นประโยค นะอากด เดี๋ยวคุณจะมีคำนะมาให้ นะมาให้แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มช่วยกันเรียงคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง นะเดี๋ยวตัวแทนกลุ่มออกมารับ ไป รับค่ะ เมื่อได้คำแล้วนะเราออกมาดูก่อนว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะช่วยกันเรียง ช่วยกันเรียงคำค่ะ ช่วยกันเรียงคำให้ถูกต้อง ไม่แย่งกันค่ะ
แกะออกเลยเหรอคะ
แกะออกเลยแกะคำออกแล้วช่วยกันก่อน มันจะมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรมาอะไรบ้าง
แม่ขันแม่ แม่ขันแม่ขันอยู่ตรงนี้แม่ขันไป ไป แม่ แม่
กัปตันกด
แม่กินข้าว แม่ พี่ไปโรงเรียน เอาไปกับกัน แม่ แม่กินข้าวแม่กินข้าวพี่ไปโรงเรียน ซื้อ โซ โนซื้อ แม่ฉันไป นี่ไง เฮ้ยเหนียวนะเหนียวนะเหนียวนะ แกะแล้ว ชอบ โรงเรียน แบบไหนก็ได้แบบ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จากที่เราได้ทำกิจกรรมมานะ ในเรื่องของการเรียงคำให้เป็นประโยค คำต่างๆนะที่เราเรียนวันนี้ก็เป็นคำที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเลย ในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ เช่นคำว่าแม่กินข้าวเงี้ยเราพูดทุกวันเลย พี่ไปโรงเรียนเงี้ยเราก็ พูดกันอยู่ทุกๆวันเหมือนกัน นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการแต่งประโยค เดี๋ยวจะให้พวกเราเนี่ยได้แต่งประโยคด้วยตัวเอง เนาะ รันกด